สวัสดีครับ
วันนี้พวกเราโครงงานขอนแก่นวันนี้กับวิถีที่เปลี่ยนไป
ครับซึ่งวันนี้พวกเราได้มาลงพื้นที่สัมภาษณ์กลุ่มตัวอย่าง ที่ตลาดโนนม่วง ถ้าเป็นยังไง เราไปติดตามชมกันเลยครับ
ตั้งแต่อดีตนะครับจนถึงปัจจุบันมันเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างครับ
เจริญขึ้นก่อนนี้ถนนมันก็คับแคบเนาะเดี๋ยวนี้เขาไปขยายหลายเลนเนาะ
อันนี้ขยาย
ไปมาสะดวกค่ะค่ะ ไปมาสะดวก
ตลาดนี่ก็ยังอยู่คือเก่าบ่ค่ะ
ค่ะตลาดนี่ก็ยังอยู่คือเก่าค่ะลูก
มัน เทคโนโลยีมันมันเข้ามา
เปลี่ยนไปค่ะ มันสะดวกสบายทุกอย่าง
สะดวกสบายอย่างแบบว่าบ่ต้องคิดเลขนับ
ค่ะ อย่างโทรศัพท์อะไรพวกนี้มันก็สื่อสารก็สะดวกสบาย
โทรศัพท์สมาร์ทโฟนแบบไหนอันคุณแม่ใส่เฮ็ดอีหยังเนี่ยค่ะ
แกเล่นไล่
อุ้ยคุณแม่เล่นไลน์
ไล่ลูกเล่นเน็ตเล่นนี่ยังธรรมดานี่แหละ
อ๋อกะเล่น
ก็
เล่นอะไรนะใช่ไหมติดต่อน้ำลูกน้ำหลานเนี่ย
ค่ะติดต่อลูกหลานนี่แหละค่ะแต่ก่อนเดี๋ยวนี้เขาบางทีก็โอนเงินทางโทรศัพท์บ่มีเงินติดตัวก็มาซื้อของได้
ใช่ค่ะ
ในอดีตกับตอนนี้มันเปลี่ยนไป
เปลี่ยนมากเดี๋ยวนี้มันวุ่นวายอ่ะ วุ่นวายแม้แต่การจราจรแล้วก็การดำเนินชีวิตของคนด้วย หลายๆอย่างต่างกันเยอะ อันนี้แม่ก็อยู่คนขอนแก่นนะ เมื่อก่อนนี้มันจะไม่เป็นอย่างนี้เดี๋ยวนี้รถก็ติดด้วย
ตอนนี้พวกเรากำลังลงพื้นที่สำรวจ
ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งเราจะสัมภาษณ์กลุ่มตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทางการศึกษา และนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นนั่นเองครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย
แต่ก่อนครับอดีตจนถึงปัจจุบันตอนนี้เนี่ยครับการเปลี่ยนแปลงมันมีการเกิดขึ้น แล้วคุณแม่ใช้ชีวิตยังไงครับ
ไปตามยุคสมัยค่ะโทรศัพท์ก็ ทุกวันนี้ก็จะเปลี่ยนจากปุ่มกดเป็นสไลด์ค่ะ ปัญหาคือเด็ก เด็กจะติดเกมไม่ค่อยสนใจในการเรียน
เปลี่ยนแปลงเห็นหลายอย่างเลยลูกที่เห็นได้ชัดคือในเรื่องของการแบบว่า คมนาคมการสัญจรในถนนอะไรแบบนี้แบบมีการพัฒนาขึ้นมีการขยายขึ้นแบบนี้รถก็เยอะขึ้นแบบนี้จากแต่ก่อนเป็นทางเล็กๆแบบนี้เราสามารถเดินทางไปมาได้สะดวกทุกวันนี้แบบถึงแม้จะขยายถนนใหญ่ขึ้นแค่ไหนแต่ว่ารถก็ยังติดอยู่ดีแบบนี้ใช่ ประเพณีวัฒนธรรมขอนแก่นสังคมเมืองได้ขยายใหญ่ขึ้นมีความเจริญก้าวหน้าเข้ามาแบบนี้ประเพณีวัฒนธรรมที่เป็นชุมชนท้องถิ่นนี้เริ่มเลือนหายไปถูกกลืนกินด้วยสังคมเมืองประเพณีวัฒนธรรมที่แบบมีมาแต่เก่าก่อนนี้จะมีจริงๆที่เฉพาะพบได้เห็นก็จะเป็นประเพณีที่ว่าสำคัญสำคัญใหญ่ๆนะแต่ว่าเป็นแบบประเพณีเล็กๆอนุประเพณีที่แบบว่าทำสืบต่อกันมาแบบนี้คือหาชมได้ยากมากแล้ววันนี้ไร้คนสืบต่อว่าคนก็มีแต่ไปทำงานทำอะไรแบบนี้ กับว่าเป็นปัญหาเนาะแต่ว่ามันมีส่วนทำให้แบบ อะไรหลายๆอย่างมันอาจทำให้แบบว่ามีทั้งข้อดีและข้อเสียพูดแบบนี้ดีกว่าว่าข้อดีก็คืออาจจะทำให้แบบว่าหลายอย่างสะดวกสบายมากขึ้นมีความเจริญก้าวหน้ามีความอะไรมากขึ้นนะมีความศิวิไลซ์มากขึ้นนะแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือทำให้กลบกลืนความเป็นที่แปลว่าเป็นสิ่งที่เป็นกลิ่นอายของความเป็น รุ่นเก่าหมายถึงอะไรประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นพื้นถิ่นที่เราสืบต่อกันมาเป็นสิ่งที่ดีที่งามของสังคมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันที่สะสมมาก็เริ่มเลือนหายไปอะก็เป็นแบบนี้เทคโนโลยีเครื่องมือสื่อสารอะไรต่างๆพวกนี้เข้ามาในชีวิตเราตกเย็นมาเราทำอะไรเช็คเล่นโทรศัพท์เล่นอะไรแบบนี้ทำให้แบบว่าปฏิสัมพันธ์ในส่วนนั้นลดลงก็จะกลายเป็นสังคมในโลกที่เป็นสังคมเดียวกันอยู่ในจอมือถือสี่เหลี่ยมแบบนี้
พี่จะรับมือกับจะอยู่กับมันยังไง เพราะว่าแน่นอนว่ามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วอะค่ะ
สำหรับตัวพี่นะพี่จะมีคติประจำใจว่าการเปลี่ยนแปลงนี่ก็คือแบบว่าไม่ลืมของเก่าแล้วก็ไม่เมาของใหม่
อ่า ค่ะ
ก็คือทำสิ่งที่เข้ามาใหม่ๆในชีวิตของเรานะนำมาประยุกต์ให้อยู่ร่วมได้กับสิ่งที่เป็นเก่าที่มีพื้นเพมาเดิมอยู่แล้วแบบนี้แบบเรื่องเครื่องแต่งกายอะไรแบบนี้การแต่งกายพื้นถิ่นอะไรแบบนี้เราก็ยังไม่ละทิ้งแต่ว่าเราสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับแบบว่ารูปแบบเครื่องแต่งกายที่ปรับเปลี่ยนใหม่ในปัจจุบันเอาผ้าพื้นเมืองมาทำเป็นสูทเป็นอะไรแบบนี้ได้นะครับเพื่อให้อยู่ร่วมกันในสังคมได้
อืม โอ้ต้องบอกว่าแบบได้มุมมองใหม่ๆในในเรื่องเขาเรียกว่าการปรับ การปรับตัวแล้วก็การใช้ชีวิตในสังคมที่แบบมีการเปลี่ยนแปลงนะคะก็ขอบคุณพี่มากนะคะขอบคุณมากค่ะ
อืม ครับ ขอบคุณมากๆเช่นกันครับ
สำหรับวันนี้
พวกเราโครงงานขอนแก่นวันนี้กับวิถีที่เปลี่ยนไป
ขอลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ